สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ผมก็มาส่งรถที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่ อีซูซุดีแมกซ์ คันนี้แสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทเอาไปไว้ใส่เอาไปไว้ซอยส่งที่อำเภอละหานทรายจังหวัด
เวลารถอีซูถ้าเกิดว่าสตาร์ท
บุรีรัมย์นะครับนี่
ขึ้นมาก่อนจับก่อนเพราะว่ามันอาจจะเป็นเครื่องมันติดมา
เลย นี่พ่น
หมายถึงว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ตัวนี้น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วนะครับ
อีซูซุดีแมกซ์สมาร์ทโอ้ยพี่น้องนี่แสนกว่าบาทเพื่อนจะเอาไปที่จันทบุรีนะครับคันนี้ก็เราขายตามสภาพเพราะเราลดราคาลงมาเยอะแล้วนะครับ ก็ให้เอาไปพี่น้องเพื่อนเอาไปใส่ไปสอยนะครับที่จังหวัด เอาไปเดินทางไปใส่ไปสอยคันนี้ก็ขายตามสภาพแสนกว่าบาทพี่น้องคันนี้ 159,000 บาทนะครับเอาให้เพื่อนไปใส่ ไปสอยนะครับเป็นรถบ้านนะครับนี่ก็มาส่งถึงที่นะครับ ส่งถึงที่เลยพี่น้องนี่ มันก็งามอยู่นะครับคุณนะพื้นพุ่งเพิ่งสะอาดเบิด หล่อนแกกแทรกนะครับพี่น้องนี่
เนี่ย ตัวนี้จะมีคราบน้ำมันไหลใช่ไหม แก้ไขให้แล้วตัวนี้น้ำมันไหลไม่มีแล้วตัวนี้ก็ไม่ซึมออกด้านข้างไม่มีวิ่งมาไกลก็ไม่ออกไม่ซึมแต่ตัวนี้น้ำมันมีคือมี
นี่คนก็ตรวจสอบ
เติมน้ำมันเครื่องมันไหลลงไป
ให้พี่พยายามดูน้ำมันเครื่องนะตรงอีซูซุนี่ต้องดูน้ำมันเครื่องบ่อยๆน้ำตอนนั้นแหละครับน้ำก็น้ำมันเครื่อง
ตัวนี้
ต้องสำคัญตอนเช้าเขาสิเดินทางไกลๆเขาเปิดเบื้องรถบ่เสียหายครับ
อย่างอื่นบ่ต้องไปเบิ่งกระดอกครับพี่มีแค่เท่านั้นแหละ
สำคัญเพราะว่าน้ำหมอน้ำเนี่ยเพราะว่าหนึ่งมันอาจจะมีท่อรั่วยังรถเก่า แต่เขาก็เช็คไปเรื่อยๆนะครับ
อันนี้ไม่ซึมไม่อะไรน้ำมันเครื่องนะครับก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับปกตินี่อยู่ในขีดนี้เลยเนี่ย นี่นะครับมันจะอยู่ในขีดบนเลย
ถ้ามันลดลงมาพี่เติมได้ถ้าบ่ถึง10,000 กิโล นี่พ้นเขียนป้ายให้ยัง
เขียนแล้วครับ
โอเค
มันจะเป็นเทอร์โบที่ใช้เทอร์โบของมันเลยนะ
ตัวนี้ก็ พี่ละครับพี่น้องเส้นทางลัดไปตะการคุณออกไปพี่ก็ได้ แล้วก็มาอยู่พี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ลูกค้าก็ อยู่ทำงานตีอย่างอยู่ทางจันทบุรีนะครับแต่มาเบิ่งรถที่เต็นท์ที่จังหวัดมหาสารคามห้อมเดินทางมาส่ง พร้อมนะครับให้ลูกค้านะครับอยู่ที่จังหวัด บุรีรัมย์อำเภอละหานทรายเดี๋ยวผมก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะครับตอนนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับที่เขามาติดตามขอบคุณที่อยากได้รถมือสองขอบคุณที่ เป็น FC กันมานะครับสำหรับใครที่อยากได้รถมือสองก็ฝากกดติดตามนะครับใครที่ อยากได้ความรู้เล็กๆน้อยๆจากพวกเราก็ฝากกดติดตามนะครับรถมือสองนี้อาจจะ ดีและไม่ดีนะครับมันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่ามันจะเป็น รถมือสองมันบ่แม่นดีทุกคันเสมอไปนะครับยังไงก็ให้ตรวจสอบดีๆนะครับรถเข้ามาเราก็ตรวจสอบให้เบื้องต้นนะครับคิดว่า จะดีทุกคันเลยมันก็ไม่ใช่นะครับรถมือสองแต่เราก็ให้เน้นคุณภาพให้กับลูกค้านะครับที่จะ เอาไว้ใช้งานนะครับ
บ้านหลังที่สองแล้วบ้านหลัง บุรีรัมย์ได้ลูก
ไปแล้วพี่ผมเดินทางกลับแล้วเด้อวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ผมก็รายงานอะไรให้เรียบร้อยแล้วเราจะได้เดินทางกลับที่จังหวัดมหาสารคามนะครับนี่มาส่งมอบแล้ว
บ้านเก่าอยู่ขอนแก่นมาอยู่บ้านไม่สาระบุรีรัมย์แล้ว
มาอยู่บุรีรัมย์แล้วนะครับนี่เลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ